นั่นรายได้หลักของฮุนเซนเลยครับ จีนเทาแก๊งสแกมเมอร์แก๊งหลอกลวง รายได้จากบ่อนนี่เป็นรายได้หลักเขาเลยครับ ไอ้เรื่องศาลโลกที่ไอ้ฮุนมาเน็ตเอาไปฟ้องใช่ไหมครับอันนั้นมัน สร้างภาพไปอย่างนั้นแหละครับ เราไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายศาลโลก ไม่มีคู่กรณีนะครับ ศาลโลกพิจารณาอะไรไม่ได้แล้วครับ มันต้องลบกันกับเขมรเนี่ยให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยนะครับเอาให้มันจบจบไปนะครับเอาให้มันจบจบในรุ่นเราเนี่ยครับ ถ้าส่วนตัวผมมองว่าเตียบันยังดีกว่า เตียบันยังมีอำนาจทางทหารอยู่บ้างนะครับ และทันให้ฮุนเซนนะครับเตียบัน อย่างน้อยเขาก็ยังมีเชื้อสายเป็นคนไทยนะครับเป็นคนไทยเกาะกงนะฮะ โอ้ยถ้าสมรังสีมามีอำนาจเดี๋ยวก็โดนปฏิวัติอีกครับในกัมพูชานะครับ ขึ้นมามีอำนาจไม่ได้แล้วครับ กัมพูชายังไม่เจริญนะครับ ทหารยังมีอำนาจสมรังสีมาถ้ามาจากการเลือกตั้งนะให้ถล่มทลาย ให้ถล่มทลายก็จริงนะครับขึ้นมาเป็นนายกเดี๋ยวก็โดนยึดอำนาจครับ เดี๋ยวก็โดนยึดอำนาจหรือโดนลอบสังหารนะครับ ถ้าเตียบันนี่ยังประคองได้ ยังประคองได้ยังมีลูก หลานเป็นทหารเยอะยังมีอำนาจมายาวนานนะพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้นะครับ กับไอ้ฮุนเซนนะครับ ผมว่าเจรจากันที่จะนัดเจรจากันวันที่เท่าไหร่วันที่10มั้งเจรจาไปก็เท่านั้นแหละครับ <laughs> คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับอย่างที่ผมบอกนะเจรจากันมา50 ปีแล้ว นะครับ เจรจากันมา50 ปีแล้วนะครับ ใครจะล้มฮุนเซนได้ในโลกนี้มันก็ประเทศไทยนี่ไง ถ้ามันเปิดศึกรอบเนี้ย เกิดท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับบินไปถล่มแม่นเลยเช็คพิกัดเป้าหมายมันได้อยู่แล้วมันอยู่ที่ไหนนะครับครึ้มเข้าไปนะครับ ไอ้ตระกูลฮุนมันหมดไปก็ ดีครับ นะครับการเมืองกัมพูชาเปลี่ยนแปลงยังไงก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ ถ้าจะไปหวังชาวกัมพูชาโค่นฮุนเซนเนี่ยผมว่ายากครับ ยากนะครับ มันวางเครือข่ายไว้หมดนะฮะทหารเป็นของมันหมดมันให้ลูกชายเป็นผู้บัญชาการทหารบกลูกชายเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรอง มันให้คุมอำนาจไว้หมดยึดอำนาจไว้หมดนะครับแถมจ้างกองกำลังส่วนตัวไอ้ BHQ ด้วย นะครับ ให้เงินเดือนมากกว่าทหารทั่วไปตั้งเป็น10 เท่านะครับ กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนเนี่ย เอาเฉพาะ เราอย่าไปคิดเลยครับเอาเฉพาะ เหตุการณ์ซึ่งหน้าดีกว่านะครับให้พี่น้องประชาชนก็เตรียมความพร้อมเข้าไว้แต่อย่าเพิ่งไปตกอกตกใจจนเกินเหตุนะครับ อย่าไปเมาช่วงนี้อย่าไปเมานะครับอย่าไปเมา ไม่ใช่พอเขาเกิดเหตุแล้วก็เมาเดินเซซ้ายทีเซขวาทีนะครับ ช่วงนี้ห้ามกินเหล้าเลยนะ พ่อใหญ่ ที่อยู่แถวภาคอีสานแถวแนวชายแดนนะครับเดี๋ยวขับรถไม่ได้นะครับสตาร์ทรถอีแตนรถอีต๊อกก็ไม่ได้นะครับ กุญแจอยู่ตรงไหนนะครับฉุกละหุกก็จะได้คว้าไปได้นะครับ อย่าไปเมานะครับเมานี่ เดี๋ยวไปขับรถลงถนนอีกนะครับ ห้ามกินไปก่อนครับห้ามกินไปก่อนนะครับจนกว่าจะเหตุการณ์ปกติแล้วก็ค่อยไปกินย้อนหลังเอานะครับ ค่อยไปกินย้อนหลังเอา ส่วนใหญ่พอตกเย็นเข้าก็เอาอีกแล้วตั้งวงกงเหล้ากันอีกแล้วนะครับ ตั้งวงกงเหล้า ลูกหลานจะปู พ่อไปขับรถเมาอ้อแอะอ้อแอะนะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเมาครับสถานการณ์อย่างนี้นะครับ เรื่องเจรจานี่เขาก็เจรจาไปครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนไปเจรจาก็เจรจาไปครับ นะครับไปเจรจาไปก็ว่าไปนะครับ ไอ้ฝ่ายที่ จะต้องเตรียมความพร้อมที่จะรบกันก็ต้องเตรียมความพร้อมเข้าไว้ให้เต็มที่นะครับ เรียกว่า ถ้าภาษาตำรวจทหารนะเตรียมความพร้อม 100% นะครับ 100% นะครับ โอ้โหห้ามจริงๆนะครับพี่น้องชาวอีสานเนี่ย ห้ามว่ากินเหล้าห้ามเมาเนี่ยโอ้โหห้ามยากจริงๆนะครับห้ามยากจริงๆนะครับ คนติดเหล้าเนี่ยเย็นแม่งก็จะกินเย็นมันก็จะกินนะครับ อย่าเพิ่งไปนั่นเลยครับเห็นแต่ เป็นห่วง ลูกหลานเถอะครับอย่าเพิ่งไปเมานะครับ อดใจหน่อยอ่ะ รับปากเขาไว้นะครับ รับปากเลยรับปากกับครอบครัวเขาไว้ว่า กูหยุดกินนะครับปกติกินวันละขวดอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวพอหมดสถานการณ์แล้วให้กินย้อนเลยนะครับให้ตับแข็งตายห่าไปเลยนะครับ ให้ตับแข็งตายห่าไปเลยนะครับ ตกเย็นก็มาแล้วครับกินเหล้าแล้วครับเปิดเหล้า30 ดีกรี40 ดีกรีขวดหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรก็มะขามเปียก จิ้มเกลือกินเป็นกับแก้ม <laughs> ตายห่าบอกไม่ให้กินเหล้าก็กินเบียร์อะไรที่มันทำให้มึนให้เมาเนี่ย เวลาถ้ามีเหตุการณ์มันจะแทนที่จะช่วยเหลือครอบครัวได้อะไรได้มันจะไม่ได้ไงนะครับ ห้ามนะครับห้ามเมาเลยนะครับตำรวจทหารนี่เขาห้ามดื่มสุราในขณะปฏิบัติหน้าที่เลยนะครับ เวลาเมาแล้วโหกว่าจะหายเมาได้นี่แย่เลยนะครับ ล้วงคอให้อาเจียนมานี่ยังไม่หายเมาเลยนะครับ อดใจไว้หน่อยครับอดใจไว้หน่อยนะครับอดใจไว้หน่อย เมาแล้วมันแย่ <laughs> วิ่งหนีก็จะไม่ทันครับกลัวอย่างนี้สิครับ เป็นคนเดียวในบ้านที่ขับรถได้นะครับ พอเมาแล้วก็ ให้หากุญแจก็หาไม่ถูกนะครับเข้าเกียร์ก็เข้าผิดนะครับขับไปก็ส่ายซ้ายส่ายขวานะครับ ถ้าพูดไม่เชื่อนะ ไอ้พวกขี้เมา ชาวบ้าน บอกว่าช่วงนี้นะ อย่าเพิ่งเมานะ ถ้าพูดไม่เชื่อยังเมาแอ แถซ้ายแถขวานะ จะต้องบอกให้ตำรวจแถว แนวชายแดนนี่จับมาขังไว้ที่สน.สามเสนนะสน.สามเสนที่ดินถล่มเนี่ย นะครับ กำลังจะพังไม่พังแหล่เนี่ยนะ เอามาฝากขังครับเอาไปฝากขังสน.สามเสนครับ เผื่อไอ้ตึกสน.สามเสนถล่มมาก็จะได้ one stop service เลยครับเสียชีวิตด้วยฝังไปด้วยทีเดียวเลยนะครับ ต้องไปขู่ เอาภาพดินถล่มที่กรุงเทพให้ดูว่าเนี่ยสน.สามเสนนะเนี่ยมันลอยอยู่แล้วนะครับ เสาคงเสาเข็มคานเคินอะไรก็นั่นแล้วกำลังจะ ถล่มแล้วนะครับ บอกถ้าพ่อใหญ่ไม่เลิกเมาเนี่ยจะฝากตำรวจไปขังที่สน.สามเสนนะครับ ต้องขู่อย่างนี้ครับ ต้องขู่อย่างนี้นะครับพามาเที่ยวกรุงเทพเลยไปที่สน.สามเสนเลยนะครับ เดินย่องย่องไปฝากขังนะครับ ให้คนเมานี่มันจริงๆเห็นช้างตัวเท่ามดนะครับ เห็นช้างตัวเท่ามดนะครับ ไอ้พวกเมากัญชาก็ <laughs> เห็นมดตัวเท่าช้างนะครับกลับกันนะครับไอ้พวกเมากัญชานะครับสูบกัญชาจนเมาเนี่ย เห็นมดตัวเท่าช้างนะครับ ฝ่ายไอ้พวกคนเมาเหล้านี่ ก็จะเห็นช้างตัวเท่ามด เราเตรียมความพร้อมไว้ก่อนดีกว่านะครับแต่ว่าอย่าตระหนกตกใจนะครับรอฟังข่าวของกองทัพนะครับโดยเฉพาะกองทัพภาคที่2นะฮะ เขาจะแถลงการมาข่าวช่องอื่นก็อย่าไปฟังเลยครับ มันทำให้เราแตกตื่นตกใจกันนะครับ แตกตื่นตกใจ โอ้ยคนจะกินเหล้าเนี่ยจะไปจับมัดได้ยังไงล่ะในเมื่อเขาเป็นพ่อเรา <laughs> เป็นปู่เรานะฮะ มันก็ลำบากครับก็ผมในฐานะที่ก็รุ่นปู่กันแล้วรุ่นแก่ๆเท่ากับผมแล้วเนี่ยนะครับ เราหยุดกินเพื่อลูกหลานหน่อยเถอะสถานการณ์มันไม่น่าไว้วางใจเดี๋ยวจะเริ่มกินได้ตอนไหนเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดบอกเองว่าเริ่มกินได้นะครับตกเบิกได้นะครับไอ้ที่งดมา 6-7 วันเนี่ยนะครับแดกให้มันคลานไปเลยนะครับ ห้ามคนกินเหล้านี่ห้ามลำบากครับ บางคนหยุดเหล้านี่ถึงกับลงแดงตายเลยนะฮะ เงินซื้อข้าวไม่มีแต่มีเงินกินเหล้ามันไม่ได้มีเงินกินแล้วครับมันไปเชื่อร้านค้าครับมันไปเชื่อร้านค้านะครับ ไอ้ WY ไอ้ WY นี่ไม่ต้องไปห้ามมันครับมันไม่เชื่อหรอกครับไอ้กองพัน WY เนี่ยแม่นแอบสูบนะครับ ไปไหนมันก็แอบสูบนะครับ ก็ใช้เป็นยามได้นะครับเพราะแม่นไม่หลับไม่นอนนะครับ ไม่หลับไม่นอนนะครับ มันไม่หลับไม่นอนไอ้กองพัน WY เนี่ย ขอร้องครับ หยุดกินไปก่อนพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเผื่อเขาให้อพยพแล้วมันจะ พาลูกหลานลำบากนะครับ <laughs> ใช่ต้องขู่ครับคนเมาต้องขู่นะครับ ถ้าขืนชักเมาไม่รู้เรื่องเนี่ยเดี๋ยวจะให้ตำรวจจับไปไว้สน.สามเสนเลยนะครับตอนนี้สน.สามเสนดังที่สุดนะครับ <laughs> ใครอยู่สน.สามเสนนี่อันตรายยิ่งกว่าอยู่โรงพักชายแดนอีกนะครับเพราะไม่รู้ว่าตัวโรงพักจะถล่มมาเมื่อไหร่นะฮะ นะครับ และบอกเลยพ่อใหญ่เดี๋ยวไปฝากขังไว้ที่โรงพักสามเสนเลยถ้าเกิดตึกมันถล่มมาก็สบายเลยพ่อใหญ่ไม่ต้องทำพิธีฝังนะครับเพราะดินมันจะกลบไปเลยนะครับ <laughs> ดินจะกลบไปเลยนะครับ <laughs> ก็ไม่ให้เครียดครับอย่าไปเครียดครับแต่ต้องอยู่ในความไม่ประมาทนะครับสถานการณ์มัน บางทีคนบ้านนอกมันไม่ได้ฟังข่าวฟังอะไรแล้วครับ ไม่ได้ไปฟังข่าว เสพข่าวอะไรอะ รถตำรวจก็ต้องเติมน้ำมันเต็มถังนะ รถตำรวจนะครับรถสายตรวจที่จะประกาศเตือนชาวบ้านเนี่ยนะครับ รถดับเพลิงของอบต.ของเทศบาลก็ต้องเติมน้ำมันเต็มถังนะครับน้ำต้องเติมไว้เต็มถังเลยนะครับ ไม่รู้ไอ้จรวดเฮงซวยจรวด บั้งไฟพญานาคของเขมรนี่มันจะมาลงบ้านใครนะครับเกิดเหตุไฟไหม้นะครับไฟฟ้าเขาก็ต้องเตรียมทั้งนั้นแหละไฟฟ้าประปาเนี่ยต้อง แม้แต่หมอพยาบาลนี่ก็ต้องเตรียมนะครับผมคิดว่าทางราชการเขาคงสั่งเตรียมความพร้อมเขาไว้แล้วนะครับ เราไม่ได้เป็นคนเปิดศึกก่อนหรอกครับดูว่ามันเขมรมันจะเปิดเราเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ พอดูแล้วนี่มันไม่เข้าท่าแล้วมันยิงยั่วเรามา2 วันแล้วนะครับ มันยิงยั่วเรา2 วันแล้ว ไอ้ช่องดำยังไม่ได้ทำเลยครับช่องดำยังไม่ได้ทำเลยครับ เพราะว่าถ้าทำเดี๋ยวมันก็โดนบล็อกอีกพอพูดอย่างนี้มันก็โดนบล็อกอีกเดี๋ยวให้มันหมดศึกสงครามเขมรกับไทยนี่ก่อนนะครับแล้วถึงจะกลับมาทำช่องดำนะครับแล้วก็จะมา โชว์หน้าจอว่าช่วยกดติดตามผมให้ครบ1,000ทีนะครับท่านก็ออกไปพอกดติดตามผมครบ1,000ผมก็จะเอาช่องนั้นมาไลฟ์ต่อทันทีเลยนะครับ กฎเขาจะเยอะครับพอเราพูดอะไรเนี่ยกฎเขาระเบียบเขาเยอะแยะหมดนะครับเยอะแยะหมดนะ ครับ อย่างที่ผมประเมินสถานการณ์ผมเป็นห่วงช่วงเปลี่ยนถ่ายนี่ไงฮะช่วงเปลี่ยนถ่ายนะครับ จนกระทั่งวันที่2 ตุลาพอวันที่3 ตุลานี่เราตั้งหลักได้แล้ว เราตั้งหลักได้แล้วนะครับ ทางคนใหม่ทางผู้บัญชาการเหล่าทัพคนใหม่ แม่ทัพคนใหม่เขาตั้งหลักได้แล้วนะครับ